ตำบลนี้มีชื่อเสียงในการป้องกันไม่ให้เกิดไฟมาเกือบ 20-30 ปี เหตุไฉนยายเล่า
ครับ
จึงเปลี่ยนมา มีทิศทางแบบใหม่ๆเกิดขึ้นให้พ่อกำนันได้แชร์ประสบการณ์
ครับ <clears throat> อ่า
ความตั้งใจและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเรียนเชิญ
ครับครับ
ก็กำนันสำราญครับเชิญครับ
ครับครับผมก็จะได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะว่า ยุคตั้งแต่ อดีตถึงปัจจุบันครับเนาะผมได้รับตำแหน่งเมื่อปี54นะครับ54จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็10กว่าปีครับแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าทุกปีมันไม่จบสักที <laughs> มันไม่จบกันสักทีแต่ปีนี้นโยบายของจังหวัดดีมากนะครับอาจารย์ นโยบายของจังหวัดดีมากครับทุกๆปีนั้นครับตั้งแต่ปี 2554 ไฟไม่ได้ไหม้ป่าอนุรักษ์ของตำบลของชุมชนในทาเหนือนะครับก็เป็นพื้นที่ของผมนั่นดูแลรักษาป่า 11,000 กว่าไร่นะครับอาจารย์เนาะ มากพอสมควรในพื้นที่เขตอนุรักษ์ ดังนั้นนะครับปี 63 นะครับปี 63 นะครับไฟไม่ไหม้มาทั้ง 7-8 ปีปี 63 ไม่เกิดเพลิงไหม้นะครับไฟไหม้จากลำน้ำทาครับอาจารย์ทำแนวกันไฟก็แล้ว มันยังข้ามอยู่นะครับ กว้างขนาดไหนมันยังข้ามอยู่เนื่องจากว่ามันไฟกับลมมาด้วยกันครับไฟกับลมมาด้วยกัน ไฟมาก็ลมมาครับใบไม้ก็ปลิวข้ามไปป่า อนุรักษ์ ดังนั้นวันปี 63 นั้นนะครับก็พาชุมชนพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเข้าไปดับในพื้นที่ เข้าไปดับทั้ง3วันวันที่3น่ะ ถอนกำลังเนื่องจาก เสี่ยงอันตรายมาก เกือบจะเอาลูกบ้านไปเสียชีวิตเนื่องจากไฟโหมแรงมากนะครับ ดังนั้นก็ขอกำลังจาก เฮลิคอปเตอร์นะครับดังนั้นปี 63ขอเฮลิคอปเตอร์มาดับ50กว่าเที่ยว รู้ครับ50กว่าเที่ยวจนถึงที่ว่าป่าอนุรักษ์ไม่ไหม้นะ มาเป็นตั้ง 7-8 ปีเนี่ย ไหม้ปี 63เนี่ยเสียหายมาก พอสมควร ดังนั้นประสบการณ์นั้นนะครับก็เนื่องจาก เรานะครับเราทำแนวกันไฟแล้ว เราไม่ได้มีการ ทำแนวดำที่กว้าง ดังนั้นก็มีประสบการณ์เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาสะสม มาเรื่อยเข้ามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ ปี2ปีที่ผ่านมานะครับชาวบ้านก็เห็นต่างกันว่าโอ้พ่อกำนันเรา ชิงเผาตรงนี้ไหมเนื่องจากตรงเนี้ย ที่ตามที่ตรงเนี้ยจะมีการเห็ด ออกหน่อไม้ผักทุกอย่าง ถ้าหากเราช่วยกันชิงเผาเนี่ย 10,000 กว่าไร่เนี่ยเราขอแค่ชิงเผาแค่ ไม่ถึง1,000 กว่าไร่เนี่ย แต่กระทบ เครื่องฝุ่นควัน ดังนั้นเราก็มุมมองว่าพี่น้องชาวบ้าน อ้าปากมือตาอ้าปากเพื่อท้อง ดังนั้นเขาก็ไปหาเห็ดหาหน่อเราก็แบ่งหน้าที่เราต้องแบ่งความรับผิดชอบซึ่งกันและกันเขาก็ไม่มีเงินเดือนกินเขาก็ไม่มีรายได้หาเช้ากินค่ำเราอยู่บนป่าบนเขา ดังนั้นผมก็เล็งความสำคัญของชุมชนเรื่องปากเรื่องท้องเป็นใหญ่ ดังนั้นผมก็บอกว่าเราจะไม่กระทบในพื้นที่หมื่นกว่าไร่ของเรา แม้กว่าหมื่นกว่าไร่นะเรา ขอสิ่งเผาประมาณสักไม่ถึงพันกว่าไร่นะคิดเป็นอยู่ที่ 5% ปีนี้นะครับปีนี้ แล้วปีที่ผ่านมาละเราเสียเป็นหมื่นกว่าไร่นะ เขาว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ดังนั้นนะครับผมก็ ปีนี้ผมต้องขออนุญาตจากระบบไฟดีจากอบต.ทาเหนือโดย เกษตรอบต.ทาเหนือนั้นเป็นควบคุมระบบไฟดีนะครับคือ นะครับแกก็ทำหน้าที่นะครับว่าใครขอระบบไฟดีที่ไหน ระบบไฟดีเนี้ยปีนี้ผมว่าดีมากครับแม้แต่ความคิดมุมมองแตกต่างกัน แตกต่างลักษณะแบบไหนครับเพราะแตกต่าง ทุกคนนะมุมมองว่าการเผาเนี่ยมันเป็นฝุ่นควันจริงแต่ความที่พยายามที่จะไม่ให้เผาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าพื้นที่มัน เป็นเหวเป็นหลายสิ่งหลายอย่างอุปสรรคหลายอย่างนะครับเวลาไฟเกิดขึ้นแล้วนะครับระบบไฟดีนะครับหรือไฟที่เราไม่ได้ตั้งใจเขาจุดลักเผานั้นเราสามารถคุมได้ยาก ถ้าระบบไฟดีเราขออนุญาตเสร็จเราก็จัดการเชื้อเพลิงให้ดีให้ควบคุมให้ดีทั้งหมดไม่ให้เกิดฮอตสปอตไม่ให้เกิดอะไรขึ้นไม่ให้เกิดกระทบต่อ ป่าที่เราอนุรักษ์ ดังนั้นนะครับผมก็อยากจะฝากทั้งอาจารย์นะครับที่ดูๆแล้วนะครับฟังอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ก็เหตุและผลทุกคนต้องมีเหตุและผลเหมือนกันนะครับอย่างอาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็สิ่งเก็บรถเผาเนี่ยเก็บนะครับ คนพูดนะครับคนยังพูดได้แต่การกระทำยากครับ ระหว่างการพูดเนี่ยกับการกระทำเนี่ยมันยากต่อกันมากครับอย่างฟ้ากับเหว เราพูดได้ทั้งนั้นครับพูดได้ว่าเอาต้องแบบนี้แบบนั้นนะครับลองมาสัมผัสที่พื้นที่บางครั้งพื้นที่เนี่ย เป็นเหวเป็นดอยสูงอะพื้นที่ไม่รู้ไม่เขาชัน แบบไหน เชื้อเพลิงเยอะ เราไม่ก็สามารถที่จะเอามาได้ เราก็ยังไงก็ต้องจำเป็นกำจัดเชื้อเพลิง เพื่อความปลอดภัย เพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามไปในพื้นที่ป่าชุมชนป่าขุนน้ำตำบลท่าเหนือนี้มีป่าขุนน้ำทั้ง5หมู่บ้านอาจารย์ เนาะ ถ้าหมู่1ถึงหมู่5เนี่ยมีป่าชุมชนทุกหมู่บ้าน แล้วก็มีป่าขุนน้ำทุกหมู่บ้านเอาน้ำประปามาใช้ในฤดูฝนในฤดูแล้งนะครับทุกคนห่วงแหนป่าของเขามากทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ดังนั้นนะครับก็บริบทมันไม่เหมือนกันครับอาจารย์บริบทแต่ละชุมชนตำบลท่าเหนือเนี่ยขอแค่ชิงเผาเนี่ยแค่ประมาณแค่2หมู่บ้านไม่เยอะพื้นที่ก็ไม่ถึง 2,000 กว่าไร่อาจารย์เนาะหมู่หนึ่งนี่พื้นที่เขารักษาเนี่ย20,000 กว่าไร่อ่ะเขาขอแค่ประมาณสักไม่ถึง1,000 ไร่อ่ะหมู่สอง10,000 กว่าไร่เขาขอแค่ไม่ถึง1,000 กว่าไร่นะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จุดล่อแหลมที่สามารถกำจัดเชื้อเพลิงได้ผมว่านโยบายของจังหวัดปีนี้ดีครับ เพราะว่าเขาให้ระบบไฟดีแล้วก็สามารถที่ควบคุมได้นะครับอาจารย์ดังนั้นผมก็ ดูประสบการณ์ผมก็ มีเขาพูดมาหลายครั้งหลายหนว่า เผาแล้ว มันดู ว่า ลักษณะที่ทางนอกนะเขาไม่ยอมรับว่าการเผาป่าเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีแต่ถ้าหากเรามาสัมผัสที่ชุมชนหรือว่าที่หมู่บ้านที่เขาอยู่รอบข้างบนเขานะครับเขาก็รักป่าเขาก็ไม่อยากให้ไฟไหม้แต่ ทำยังไงให้เกิดไฟป่าน้อยที่สุด นะครับผมมาเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเป็นกำนัน10 กว่าปีแล้ว ปีนี้ผมดูว่าไม่ออนเนี่ยดูแล้ว hotspot ลดลงมากอย่างทาเหนือ hotspot ลดลงมากเลยตัวปี เนี่ยนะครับแม่ทายังไม่ได้ขึ้นเลยปีนี้ครับตำบลแม่ทาไม่ขึ้น hotspot ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเนื่องจากว่าทุกคนเขาก็ไม่อยากให้ไฟขึ้นเกิดขึ้น แต่ขอระบบที่ไฟดีนะผมว่าดี ในใบของจังหวัดปีนี้นะครับดังนั้นผมก็ฝากทุกคนนะครับก็เห็นใจที่พี่น้องบนดอยด้วยนะครับเนาะพี่น้องในเมืองอาจจะมองว่าอยู่บนดอยเผาป่าเขาก็ไม่อยากจะ เผาเขาก็ไม่อยากจะทำแต่ความจำเป็นต้องทำ เนื่องจากว่าเขาต้องลดภาระเสี่ยงในปี6 63แล้ว6มา64อีก64 64นี่ชุมชนผมอยู่ ใกล้ป่าอาจารย์อย่างอาจารย์เคยเห็นเคยผ่านเนาะ ปี64นี้รู้สึกว่า ไฟไหม้จากพื้นที่เขตอปตอนนั้นไฟแรงมากเข้ามาในหมู่บ้านไฟเกือบไหม้กุฏิวัดดังนั้นประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านเอารถน้ำมาดับแทบจะไม่ทันอาจารย์ถ้าเกิดไฟไหม้ในบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเรื่องใหญ่ อันนี้คือว่าที่เราไม่ชิงเผานะไฟมาแล้วมันแรงมากถ้าเกิดไฟไหม้บ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยใครล่ะจะรับผิดชอบ หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบก็ไม่เต็มนิดๆหน่อยๆมาช่วยเหลือ แล้วเวลาชุมชนจะขอชิงเผาเนี่ยบางคนไม่ดีบางคนก็ว่าไม่ดีหมอกควันแล้วคุณต้องย้อนว่าถ้าเกิด คนที่อยู่บ้านใกล้ป่าเนี่ยเกิดไฟไหม้ไฟป่าเข้ามาเนี่ยเกิดไฟไหม้บ้านเป็นสักหนึ่งหลังเนี่ยแล้วคุณจะมีความรู้สึกไงถ้าเป็นบ้านคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงระบบปีนี้ระบบไฟดีเนี่ยที่ขอชิงเผาที่ใกล้บ้านเนี่ยขอระบบไฟดีเผาผมว่าดีมากเป็นการป้องกันทรัพย์สินนะครับถ้าหากพี่น้องในเมืองในอะไรนะพูดว่ามันไม่ดีไม่ดีนะผมว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับผมก็เห็นด้วยว่าบางครั้งมันก็จำเป็นต้องทำดังนั้นผมก็ฝากทุกๆคนด้วยว่า ทุกคนน่ะไม่อยากให้มีฝุ่นนะครับทุกคนก็อยากให้อากาศดีทุกคนก็อยากให้สุขภาพดีทุกคนดังนั้นที่จำเป็นคนเราก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันครับอาจารย์
พ่อกำนันที่
ครับ
ที่ชิงเผาแล้วคุมไม่อยู่มีไหม ใน มีประสบการณ์ไหมว่า
มี
แบบเคยเห็นไหมครับ
ครับในพื้นที่ที่ชิงเผาแล้วคุมไม่อยู่เนี่ยมันก็มีบางส่วนนะครับบางส่วนที่ทางเหนือพูดตรงๆเนาะทางเหนือที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ของเขตอปนะครับเขามีกำลังน้อย นะครับคนน้อยมากคนพื้นที่อยู่ติดขอบเขตของชาวบ้านฮะขอบเขตของชาวบ้านนี่เขา ขอระบบ ไฟดีเผาแล้วที่เขามันลมมันแรงครับก็สามารถที่ควบคุมได้เป็นบางส่วนบางส่วนก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับดังนั้นเขาก็ต้องช่วยระดมคนไปช่วยดับให้ตามที่ขอกำหนดการเผาแต่พื้นที่อื่นเนี่ยมี2หมู่บ้านหมู่1กับหมู่2ไม่มีครับคือทำขอบเขตให้แนวชัดเจนเลยครับอาจารย์เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ให้กระทบจากหมู่บ้านอื่นข้างเคียงอื่นนะครับที่เราจะขอชิงเผานะครับ
ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่พ่อกำนันทำเนี่ย ต้องระดมคนไปทำยังไงครับการชิงเผาที่ไม่ลุกลามออกข้างนอกลองเล่าให้ฟังว่าทำยังไงครับมีวิธีการยังไงไปทำแนวไปจัดการไปใครต้องไปกี่คนอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
ครับหม้อทีแรกนะครับผมก็ไปทำแนวกันไฟ ไปทั้งหมดทั้งหมู่บ้านครับไปทำแนวป่าขุนน้ำก่อนทำขอบเขตที่ป่าขุนน้ำให้ชัดเจนก่อนครับอาจารย์ แล้วหลังจากนั้นมาก็แบ่งโซนว่าพื้นที่ขออนุญาตชิงเผาเนี่ย ประมาณ300ไร่นะของผมเนี่ยประมาณ300ไร่อีกไอ้ที่หนึ่งประมาณ400ไร่นะก็แบ่งนะก็เอาชาวบ้านบางส่วนไปช่วยกันทำก่อน ทำให้เสร็จ อย่างผมเนี่ยแบ่งเป็น2แปลง ครับ2แปลงขอชิงเผาแต่เป็น4แปลง ของผมนี่300ไร่300ไร่นะผมแบ่งครึ่งเนื่องจากแบ่งครึ่งเนี่ยเราไม่ต้องกังวลอะไรครับอาจารย์ควบคุมระบบเผาข้างบนลงมาข้างล่างนะครับทำแนวกันไฟ ไว้ ก่อนเสร็จแล้วก็ ไปจุดข้างบนลงมาแยก2ส่วนด้วยกันเป็นรูปวงกลมครับอาจารย์รูปวงกลมมาถึงข้างล่างจุดโอเคไฟก็ขึ้นตรงกลางจบประมาณ 3-4 โมงก็จบอาจารย์ ถ้าเราไม่แบ่งครึ่งเนี่ย
เริ่ มกี่โมงอะ
มันจะนาน
ใช้เวลาแปลงหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ถ้า10 โมง10 โมงประมาณ14ประมาณ6 ชั่วโมงอ่ะอาจารย์4 โมงก็จบอ่ะ4
ชั่วโมง
โมงไม่เกิน5
อืม
โมงจบครับ
ก็ไม่ลามไปถึงกลางคืนนะครับ ไม่เกิดไฟกลางคืนนะ
ครับ
ครับก็ขอบคุณครับพ่อกำนันครับ